ตอนที่ 115 ฝากความหวัง ฟางจ้านไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งเขาจะยืนอยู่ในที่ซึ่งเต็มไปด้วยความสันเทาแล้ว แต่เขายังคงต้องเผชิญกับมันอย่างต่อเนื่องเพราะเขาถอยไม่ได้ข้างหลังเขาคือโรงพยาบาลพวกเขาทั้งหมดเป็นผู้ป่วย ผู้ป่วยทั้งหมดพวกเขาป่วยหนักแล้วและไม่สามารถทนต่อการพลิกผันและความหวาดกลัวได้อีกต่อไป หรือโลกและสังคมเป็นฝ่ายผิดแต่ผู้ที่ได้รับความผิดนี้ไม่ควรเป็นผู้ที่ป่วยด้วยโรคภัยไข้เจ็บ ผู้นำกองทัพกบฏกล่าวว่าเราไว้ใจคุณได้แต่คุณต้องแน่ใจว่าทุกคนที่ป่วยร่วมกับเราได้รับการรักษาไม่เช่นนั้นเราจะไม่ปล่อยมันไป หยุนเฉิงพยักหน้าและพูดว่าคุณสามารถมั่นใจได้ว่าเป็นหน้าที่ของแพทย์ของเราในการช่วยเหลือทุกคนที่ป่วยและได้รับผลกระทบ แกนนำกองทัพผู้ก่อความไม่สงบยอมจำนนและอพยพประชาชนบางส่วนออกไป ฟางจ้านกำลังจะถอนหายใจด้วยความโล่งอกเมื่อเพื่อนดึงเขาออกไปด้านข้างมองดูเขาอย่างกังวลและพูดว่าฟางจ้านทำไมคุณถึงรีบไปด้านหน้าคุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้นั้นอันตรายมาก ฟางจ้านได้ยินคำพูดนั้นและพูดว่าฉันเล็กคุณเป็นคนที่ทำให้ฉันประหลาดใจมากที่สุดทำไมคุณถึงเข้าร่วมกองทัพกบฏล่ะ คุณรู้ไหมว่าโรคระบาดข้างนอกร้ายแรงและอันตรายแค่ไหนตอนนี้ ฉันเล็กเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่าฉันรู้ ฉันหายใจไม่ออกแล้วคุณยัง ฉันคิดว่าคุณจะเข้าใจฉันฉันเล็กเงยหน้าขึ้นแล้วมองดูเขาใบหน้าของเขาเปื้อนไปด้วยฝุ่นซึ่งดูตลกขบขันเล็กน้อยแต่ดวงตาของเขามีเสน่ห์มาก รู้ไหมฉันเกลียดสังคมนี้มากคนที่มีสิทธิ์มากทำไมเราถึงถูกพวกเขาดูถูกเหยียดหยามอยู่เสมอและเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของเรา ฟางจ้านมองไปที่ชั้นเล็กที่ตะโกนใส่เขาอย่างควบคุมไม่ได้และพึมพำ ชั้นเล็กกำลังพูดและน้ำตากำลังจะไหลเขาจับมือของฟางจ้านแล้วพูดว่าคุณเข้าใจฉันใช่ไหม ฟางจ้านหายใจเข้าลึกๆเขาไม่ได้ปล่อยมือของเขาแต่พูดว่าฉันเข้าใจคุณและเข้าใจความคิดของคุณแต่คุณต้องเข้าใจว่าสิ่งที่คุณทำตอนนี้นั้นอันตรายมาก คุณรู้ไหมผู้ครองเมืองจะไม่ปล่อยให้มันไปหากพวกเขาใช้มาตรการใดๆคุณจะเป็นอันตรายได้ ชั้นเล็กต่างผงะและเห็นได้ชัดว่าเขาลังเล คุณอาจจะตายนะรู้ไหมฟางจ้านคว้าแขนของเขาเสียงของเขาสั่น ฉันไม่เข้าใจคุณแต่คุณควรคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเองด้วยฉันมีเพื่อนไม่กี่คนฉันไม่อยากเสียคุณไปเข้าใจไหม ชั้นเล็กตกอยู่ในความเงียบภายใต้ท้องฟ้าสลัวเขาก้มศีรษะลงและฟางจ้านก็จับแขนไว้พวกเขาทั้งสองค่อนข้างพูดไม่ออก ชั้นเล็กเม้มริมฝีปากและยิ้มเบาๆเขาพูดว่าแต่รู้ไหมว่าฉันกลัวความตายมากกว่าความตายจริงๆแล้วฉันยังมีชีวิตอยู่เหมือนเดิม ฟางจ้านแข็งตัว ชั้นเล็กถอนหายใจฉันมองไม่เห็นหวังว่าคุณจะรู้ฉันเคยคิดว่าฉันจะดีกว่านี้เมื่อมาถึงเมืองหลวงขององค์ราชาฉันเคยคิดว่าตราบใดที่ฉันเรียนหนักและได้รับประกาศนียบัตร ฉันจะไม่เป็นไรช่องว่างนั้นผ่านไม่ได้ฉันเหนื่อยเกินไปดังนั้นต่อให้ตายถึงจะตายฉันก็ไม่กลัว ฟางจ้านแข็งตัวเขามองไปที่ชั้นเล็กและถอนหายใจลึกๆฟางจ้านกล่าวในตอนท้ายไม่ว่าอนาคตจะเป็นเช่นไรสัญญากับฉันว่าคุณจะอยู่ให้ดีได้ ประเทศนี้อาจไม่ดีแต่เขาก็จะดีตลอดไปเราแต่ละคนทำงานหนักเพื่อมีชีวิตอยู่เพราะมีเพียงการมีชีวิตอยู่เท่านั้นที่จะมีโอกาสรอคอยความหวัง ชั้นเล็กมองไปที่ฟางจ้านและเด็กชายที่อยู่ข้างหน้าเขาถามเขาอย่างอบอุ่น ไม่ว่าจะทำไปเพื่ออะไรคุณจะมีชีวิตอยู่ให้ดีได้ ไม่สามารถพูดคำที่จะปฏิเสธได้ ชั้นเล็กมองดวงตาที่คลุมเครือของฟางจ้านและในที่สุดก็พยักหน้าช้าๆและพูดเบาๆตกลง ว่าแต่ชั้นเล็กร้องเรียกฟางจ้านเมื่อเขากำลังจะหันหลังกลับและจากไปเขามองดวงตาของฟางจ้านด้วยความหมายอันลึกซึ้งและในที่สุดก็พูดว่า อย่าฝากความหวังไว้กับเจ้าเมืองและนายกเทศมนตรีมากเกินไป ฟางจ้านลังเลอะไรหมายความว่าอย่างไร พวกเขาไม่ใช่คนที่คุณสามารถพึ่งพาได้ปากของชั้นเล็กยกยิ้มแดกดันเล็กน้อยจำไว้เถอะ แม้ว่าข้อตกลงนี้จะเรียบง่ายแต่มีน้ำหนักมากหลังจากที่ฟางจ้านและชั้นเล็กแยกจากกันเขาก็กลับไปทำงานของโรงพยาบาลค่ายกักกันนอกเมืองก็ได้รับการจัดตั้งขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกันเมื่อกลุ่มกบฏจากไปทหารจากเจ้าเมืองก็มาหา ผู้นำและผู้ดูแลโรงพยาบาลจอดเทียบท่าและหยุนเฉิงกล่าวว่าฉันขอให้คุณทำหน้าที่อย่างดีในการปกป้องโรงพยาบาลด้วยสถานการณ์ปัจจุบันที่ปั่นป่วนหากมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นก็ไม่มีใครสามารถทนได้ ทหารนำยิ้มแล้วกล่าวว่าเป็นเรื่องปกติแน่นอนว่าเราจะทำแต่ท่านอาจไม่เข้าใจสถานการณ์เป้าหมายหลักของกลุ่มกบฏไม่ใช่โรงพยาบาลคนที่เสียหายมากที่สุดคือร้านค้าและร้านค้าริมถนนในบริษัทบางแห่งผู้ก่อความไม่สงบเหล่านั้นได้เผาฆ่าปล้นสะดมทุบตีไปทุกที่ทำให้ผู้คนจำนวนมากต้องทนทุกข์ทรมาน ไม่ใช่ว่าเรามาไม่ทันหรือเราไม่สามารถปกป้องสถานที่แห่งนี้ได้แต่จริงๆแล้วทหารถอนหายใจร่างโคลนขาดทักษะ สถานการณ์ปัจจุบันมีความวุ่นวายดูเหมือนว่ากลุ่มกบฏจู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างเป็นระบบและมีระเบียบวินัยทุกแห่ง แน่นอนว่ากลุ่มกบฏเหล่านี้โศกเศร้าต่อสังคมนี้มาเป็นเวลานาน ดังนั้นการเผาการฆ่าการปล้นสะดมและการปล้นทรัพย์สินล้วนเป็นสิ่งชั่วร้าย หยุนเฉิงขมวดคิ้วหลังจากได้ยินสิ่งนี้ ทหารกล่าวว่าในการวิเคราะห์ขั้นสุดท้ายเป็นเพราะคนส่วนใหญ่สูญเสียพลังเหนือธรรมชาติไปแล้วและพวกเขาก็ไม่มีอะไรต้องกังวล ดังนั้นคุณหมอฉันยังต้องรบกวนคุณอยู่หากคุณสามารถออกฤทธิ์ยาแก้พิษนี้โดยเร็วที่สุดถ้าอย่างนั้นไม่ต้องพูดถึงพวกผู้ก่อความไม่สงบโดยพื้นฐานแล้วทุกคนก็ต้องอยู่ในความสงบอยู่แล้ว หยุนเฉิงกระซิบหากคุณสามารถทำได้มากกว่านี้และจัดการความปลอดภัยของเมืองได้ดี เพื่อไม่ให้ผู้คนสะสมเรื่องร้องเรียนเป็นเวลานานทุกคนก็ควรจะอยู่ในความสงบเช่นกัน ทหารแตะจมูกด้วยความโกรธหันหลังแล้วจากไป ฟางจ้านรู้ว่าหยุนเฉิงกำลังอารมณ์ไม่ดีและไม่รู้สึกแย่เขาได้รับการยืนยัน ดังนั้นเขาจึงคิดหาวิธีที่จะให้ใครสักคนที่มีอิสระมาช่วยต้มยา ผู้ป่วยบางรายดื่มมาได้ 2-3 วันแล้วและผลดูเหมือนจะไม่เลวเลยไข้ลดลงแต่ฟางจ้านพบว่ามีปัญหากับใบสั่งยาของเขาเพราะหลังจากไข้ลดลงอาการของเขาก็ซ้ำแล้วก็เกิดขึ้นซ้ำเล่าไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ หยุนเฉิงมองไปที่ฟางจ้านอย่างกังวลและพูดเพื่อปลอบใจเขาอย่ากดดันตัวเองมากเกินไป ฟางจ้านเดินออกไปข้างนอกหลังจากตรวจดูห้องแต่จู่ๆโทรศัพท์ก็ดังขึ้นมันเป็นข้อความวีแชทที่เสี่ยวต้าส่งมาเขาคลิกที่มันและเห็นเสี่ยวต้าส่งข้อความยาวๆอย่างคลุมเครือฉันคิดว่าฉันขอโทษคุณฉันอาจจะทำบางอย่างจบแล้ว ฟางจ้านงงงวยเกิดอะไรขึ้น ฉันได้กลับมาที่เมืองเก่าเราแล้วจริงๆแล้วคุณบอกว่าคุณขอให้ฉันไปที่บ้านเกิดเพื่อตามหาปู่ของคุณแต่หลังจากที่ฉันสอบถามแล้ว ฉันก็รู้ว่าชายชราไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านก่อนหน้านี้ในช่วง2 ปีที่ผ่านมา ฉันก็เลยมาที่บ้านของคุณเพื่อสอบถามว่าปู่ของคุณไปไหนในที่สุดฉันก็ได้พบกับพี่ชายของคุณ เสี่ยวต้าพิมพ์อย่างรวดเร็วปัญหาตอนนี้คือเขาเอาแต่ถามฉันทำเพื่อดูว่าคุณปู่กำลังทำอะไรอยู่ฉันควรทำอย่างไรดี ฟางจ้านกล่าวว่าคุณสามารถหาเหตุผลเพื่อจัดการกับมันได้ เสี่ยวต้ายังคงต้องการพิมพ์แต่โทรศัพท์ถูกถอดออกไปเมื่อเขาใช้โทรศัพท์คนที่ยืนอยู่ข้างหลังเขาหยิบโทรศัพท์มาไว้ในมือแล้วถามว่า คุณกำลังพูดถึงคนนี้คุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไร จบตอนที่115